ก็คือที่ทหารไทยกับเขมรรบกันนะมันเป็นการสมคบคิดของนักการเมืองไทย กับรัฐบาลเขมรเพื่อจะทำลายล้างรัฐบาลไทย เป็นการสมคบคิดกัน แต่ว่าทหารกับประชาชนเนี่ยเป็นเหยื่อนะครับเขมรมันเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์มันน้อยแต่มันมันทำไมมันกล้ารบกับไทย เพราะว่าทหารตุยช่างมันประชาชนตุยช่างมันเศรษฐกิจชายแดนตรงนั้นเสียช่างมัน แต่ถ้ามันไม่รบกับไทย สิ่งที่เสียหายมากที่สุดคือมันเปิดบ่อนไม่ได้ เพราะการยุยงปลุกปั่นระหว่างนักการเมืองไทยกับรัฐบาลเขมรยุยงปลุกปั่นล้มรัฐบาลเนี่ยเขมรมันต้องการคนไทยหัวใจเขมรไปเป็นมาเป็นนายกไทย แล้วก็ไปรักษาผลประโยชน์ร่วมกัน เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับพี่น้อง เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับแล้วที่ผมวิเคราะห์ไปตั้งแต่แรกเนี่ย มันมีเค้าโครงเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ไปคิดเอาสำหรับคนที่คิดได้คนที่คิดทันนะ คนคิดไม่ได้คิดไม่ทันไม่ว่ากันนะครับนะครับแล้วก็ไอ้พวกม็อบรับจ้าง ที่รับจ้างไปให้อุ๊งอิ๊งลาออกนะคุณเป็นทั้งเหยื่อคุณทั้งเป็นคุณทั้งเป็นเหยื่อเขมรทั้งเป็นเหยื่อนักการเมืองชั่วแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือคุณนั่นแย่มากคุณไม่มีสมองคุณคือถ้าผมเป็นนายกผมจะแจ้งข้อหากบฏพวกคุณเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเกมสมคบคิดระหว่างไทยกับเขมรที่จะทำลายรัฐบาลนะนะครับ แต่คนไทยที่ไปม็อบเนี่ยเขาบอกว่าต้องไปเพราะเรารักชาติอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยถามคำหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปโชว์ลงโซเชียลกูถามคำหนึ่งมึงมาโชว์โง่ให้กูเห็นทำไมวะมึงมองไม่ออกไงว่าเกมนี้เป็นยังไงเนี่ยมันเจอพลเมืองแบบนี้ไง <coughs> ประเทศไทยมีพลเมืองแบบนี้ไงประเทศชาติมันถึงไม่เจริญถูกนักการเมืองหลอกง่ายๆอ่ะฮะมันดูไม่ออกไงฮะนะก็ประมาณนี้พี่น้องอ่ะพรรคส้มเดินเกมผิดคือคือคุณไปตัดสินยังไงว่าเขาเดินเกมผิดพรรคส้มเดินเกินผิดเอาพรรคน้ำเงินไม่รู้ต้องรู้ว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อสัจจะคุณไปฟังคุณเท้งเขาอธิบายในรัฐสภาป่ะและคุณฟังเขาอธิบายข้างนอกป่ะแล้วคราวนี้คุณใช้ความคิดคนคนเดียวว่าเขาผิดเนี่ยแต่เขาระดมความคิดกันทั้งพรรคนะแล้วเขาสอบถามไปยังสมาชิกพรรคนะแต่คุณกลับไปสรุปว่าเขาผิดโอเคคุณอาจจะคิดอย่างนั้นได้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะเนาะแต่คุณอย่าเพิ่งไปกล่าวหาครับว่าเขาผิด ไอ้หนูเป็นนายกยัง อ่ะอาจจะได้เป็นวันนี้พรุ่งนี้ และถามว่าไทม์ไลน์สี่เดือนตาม เอ็ม โอ เอ น่ะ มันเกิดหรือยังยัง แล้วคุณไปสรุปว่าผิดยังไงคุณต้องดูผลดิ ผลยังไม่เกิดเลยได้คุณไปไปไปสรุปพอแล้วอะผมผมว่าไม่แฟร์นะ ผมว่าไม่แฟร์นะ ผมว่าไม่แฟร์ คุณควรดูเขาก่อนว่าเป็นยังไงนะ ว่าเออถ้าเกิดว่าไอ้หนูมันผิดเงื่อนไขเนี่ย ถ้าว่าถ้าไอ้หนูมันผิดเงื่อนไขเนี่ย นะ อ่ะแล้วกูจะบอกอีกทีนะ ไอ้พวกที่บอกว่าอุ้งอิงขายชาติเนี่ย กูไม่ได้ชอบอุ้งอิงนะกูก็พูดเสมอนะ ส้มบางคนหาว่ากูเป็นแดงไปแล้วกูไม่เป็นหรอกแดงกูจะไปเป็นไหม ไอ้การที่ว่าอุ้งอิงขายชาติอุ้งอิงขายชาติจากคลิปเสียงคลิปเดียวเนี่ย ทำไมมึงรับไม่ได้กันวะ และพอมันมีนักการเมืองไปปั่นว่าขายชาติมึงก็ไปเชื่อมันว่าขายชาติจริง กูถามคำหนึ่งไอ้บ่อนสายตะกูที่ตั้งสมัยคอสอชอในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย สมัยไอ้สามปอมีอำนาจ ยุคที่เขาสร้างบ่อนที่สายตะกูเนี่ยคือยุคไอ้สามปอ แล้วมึงทำไมไม่ว่าไม่ว่าไอ้พวกนี้ขายชาติมึงวะกูถามแค่เนี้ย กูถามไอ้สลิมว่า มึงไปอุ้งอิงขายชาติอุ้งอิงขายชาติจากคลิปเสียงเนี่ย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นจริงคือบ่อนสายตะกูเนี่ย เขมรมาสร้างบ่อนติดชายแดนไทยในพื้นที่ทับซ้อนที่ต้องได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ย และได้รับอนุมัติจากรัฐบาลคอสอชเนี่ยโดยทหารไม่ไปยุ่งไม่ไปคัดค้านเลยเนี่ย ที่อย่างนี้ทำไมไม่ได้ไม่ขายชาติวะ กูถามแค่นี้อ๋อทำโมหินเทียมครับกูถามแค่นี้ทำไมอย่างนั้นมึงทำไมไม่ประยุทธ์ทำไมไม่ขายชาติวะ ปล่อยให้เขมรเนี่ย ประยุทธ์ปล่อยให้เขมรมาทำบ่อนที่สายตะกูเนี่ยกูถามคำที่ไอ้ไอ้บอกขายชาติทำไมอย่างนี้ทำไมไม่เรียกขายชาติวะ นั่นแหละขายชาติก็คือเอาแผ่นดินที่เป็นปัญหากันอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ปล่อยให้เขามาทำบ่อนเนี่ย อ่ะที่อย่างนี้มึงไม่ได้ประนามว่ามันขายชาติกันมั่ง กูถามแค่เนี้ย แต่ทีอุ้งอิงเนี่ย ทีอุ้งอิง พูดแบบโง่ๆกับฮุนเซนเนี่ยมึงบอกขายชาติมึงสรุปกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปแล้วสรุปกันจบเลยว่าขายชาติแต่ไอ้คนที่ขายชาติจริงๆเนี่ย มึงบอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยขายชาติ ให้ยกเลิกมึงรู้ไหมใครทำ เอ็ม โอ ยู รัฐบาลชุดไหนทำ เออและตอนหลังเขาถูกแฉมาแล้วว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยไปทำและจดทะเบียนที่ ยู เอ็น โดยอภิสิทธิ์ มึงไม่ได้ประนามว่าอภิสิทธิ์ขายชาติมึงวะ กูถามแค่นี้ถ้าพวกมึงบอกว่ามึงทำถูกอะถ้ามึงบอกว่ามึงรักชาติจังเนี่ย มึงไม่ประนามอภิสิทธิ์ขายชาติมึงไม่มาประนามว่า ไอ้ไอ้คอสอชขายชาติมึงวะไอ้สามปอขายชาติพวกมึงทำไมไม่พูดวะกูตั้งคำถามแล้วเนี่ยมึงตอบกูมาให้ได้ดิ มีใครตอบกูได้มั่งเนี่ยไอ้พวกสลิ่มที่ฟังกูเนี่ย ที่อย่างเงี้ยทำไมไม่เรียกขายชาติ ตอบกูไม่ได้เพราะอะไรไอ้พวกนี้แถ แตกไปแล้วพรรคคนดีนายทุนเขาไม่เลี้ยงแล้วไงมันก็ต้องแตกไง นายทุนเขาไม่เลี้ยงแล้วเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ประโยชน์จากพรรคพวกนี้แล้ว นะครับเขาก็เลยไม่เลี้ยงต่อพอไม่เลี้ยงต่อพรรคมันก็แตก ไม่มีอะไรไม่ตรรกะไม่มีอะไรมากแค่นั้นเอง เนี่ยมีแม่สลิมอยู่ในเนี้ยอ๋อผมทำโมน <coughs> ผมทำหินเทียมขายครับทำน้ำตกหินเทียมขายครับ คือการที่จะว่าเขาขายชาติอ่ะคุณต้องดูสิคนอื่นที่ทำผิดเหมือนกันแล้วหนักหาสาหัสก่อนเนี่ยถ้าคุณบอกคุณรักชาติจริงเนี่ย คุณก็ต้องไปว่าเขาขายชาติด้วย แต่คุณกลับเลือกว่าเป็นบางคนคุณมันก็ไม่แฟร์ นะ เพราะนั้นถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองถ้าจะพูดเรื่องการเมืองคุณก็ต้องแฟร์ด้วย ผมไม่ได้ชอบพรรคเพื่อไทยผมไม่ได้ชอบอุ๊งอิ๊งแต่ผมก็แค่ถามว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาขายชาติตรงไหน นะครับ ตอบไม่ได้ ยุคประยุทธ์นั่นแหละที่เขมรน่ะ มันบุกเข้ามาในไทยได้เยอะที่สุดยุคประยุทธ์พวกมึงทำไมบอกว่าประยุทธ์ขายชาติมั่ง กูถามแบบตรงๆเนี่ย พวกมึงมันไม่บอกประยุทธ์ขายชาติมั่งอะ ให้พวกสลิ่ม ฮะหรือต่อมต่อมขายชาติมึงมองไม่ออกมึงนึกไม่ออกเพราะตามันบอดไง อ๋อเปิดครับ มีคนอยู่ที่ร้านครับ ผมถึงได้บอกเบื่อไอ้พวกมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แม่งแต่ไม่มีสมองอะ ไอ้พวกนี้น่าเบื่อ ไม่มีสมองแต่อยากวิพากษ์วิจารณ์การเมือง แต่ว่าข้อมูลไม่ครอบไม่รอบด้าน พอวิพากษ์การวิพากษ์วิจารณ์การเมืองก็กลายเป็นอะไรครับ ไปเป็นตัวตลก เขาก็หัวเราะเยาะในใจ บางคนเขาก็ปล่อยให้พูดไป ใช่พวกใจบอดไอ้พวกนี้ใจบอดนี่ไงส่วนหนึ่งที่ประเทศชาติมันเจริญมาจากไอ้คนพันอย่างนี้เนี่ย ประเทศชาติเราเจริญไม่ได้เพราะมันมีคนที่ว่าโง่เขลาแบบนี้ ผมใช้คำว่าโง่เขลาเลยผมผมผมไม่อ้อมค้อม คือการตอนคุณมีอำนาจหนึ่งเสียงในมือเนี่ยคุณกลับไปเลือกพรรคเลือกพวกคุณไปเลือกเงินเล็กๆน้อยๆ เงินน่ะรับไปเถอะเวลาเขามาแจกอ่ะ